ครับท่านผู้ชมครับก็เราก็เปลี่ยนมุมนะครับมาอยู่ที่ ข้างล่างนะครับตอนนี้เป็นมุมของพระบรมมหาราชวังนะครับบรรยากาศสวยงามมากพี่ลบครับปกติทางรายการเราเนี่ยจะมีการคุยถึงเบื้องหลังของความสำเร็จของธุรกิจนะฮะแต่ว่าด้วยความว่าที่ที่นี่เองเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของผลกำไรนะครับความสำเร็จที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่ลบครับ
คือ ขณะนี้เนี่ยนะครับผมถือว่าความสำเร็จในขั้นต้นของเราก็คือ นายทหารสัญญาบัตรของกองทัพเรือเนี่ย รวมทั้ง ท่านที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับก็จะมีสถานที่ที่
ได้มา
มา
มีความ
พบปะกัน
สังสรรค์
สวยงามนะ
นะฮะ
กัน
ครับแล้วก็มี
พบปะกัน
พูดง่ายๆก็คือ สามารถที่จะพาคนในครอบครัวนะครับแล้วก็แขก
มาพบปะกันได้
มา พบปะสังสรรค์คุยกันได้นะครับ ความสำเร็จขั้นต่อไปที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นก็คือ อยากจะให้นายทหารสัญญาบัตรเด็กๆนะครับมาใช้ที่นี่ให้มากขึ้นเพราะจริงๆแล้วอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้น ว่าเป็นความฝันของท่านผู้บัญชาการทหารเรือพลเอกกำธรผู้มิรันกับผมที่คุยกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
เราอยากจะมีห้องอย่างนี้ แต่เมื่อมีแล้วเนี่ยมามีเมื่อเราตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราก็อยากจะสร้างห้องนี้ ให้ในทหารเด็กๆนะครับวัตถุประสงค์ตามที่พูดตั้งแต่ต้นก็คือในเด็กๆนั้นจะไม่มี
ครับ
ทุนทรัพย์พอที่จะไปทานอาหารในโรงแรมชั้นหนึ่งหรูๆ
ร้านหรูๆ
อืม
อะไรเงี้ย
คง
ก็มาใช้สถานที่นี้นะครับ
ก็เลยมาใช้ตรงนี้อ่า
จะมีท่านผู้ชมที่เป็นทหารเรือสัญญาบัตรนะครับ
ค่ะ
ครับ
รับทราบแล้วจะได้มีโอกาสมาใช้บริการที่นี่กันนะครับ
ใช่พี่คะแล้วเปิดบริการทุกวันหรือเปล่าคะ
ครับครับ ไม่ทุกวันครับเราจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์
ค่ะ
อังคาร วันพุธหยุดนะครับแล้วก็พฤหัส
อืม
ไม่หยุดวันหนึ่ง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดนะครับ
อ๋อก็คือเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ
ยกเว้นพุธ
อ่าค่ะ
เวลาเปิดก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันก็จะเป็นเวลา
อ่า
11:30 จนถึง
ครึ่ง
บ่าย 2 โมง
บ่ายสอง
อืม
นะครับช่วงเวลาอาหารเย็นก็จะเป็นตั้งแต่เวลา 17:30 นะครับไปจนถึง
อ๋อค่ะ
3 ทุ่มครึ่งนะครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วต้องจองล่วงหน้ามาก่อน
อืม
ต้องจองล่วงหน้าครับโดยเฉพาะยิ่ง
อืม
ห้องอาหารนี้ พี่นิดก็เห็นนะครับเวลาก็เห็นว่าเรามีที่นั่งน้อยมากนะครับ 76
ครับ
ค่ะ
ที่นั่งเองนะครับ
ค่ะ
การที่จะสต็อกอาหารเนี่ยทำได้ยาก
เราทำ
ครับ
นะครับ
ไว้จำกัดเลยอ่า
ครับ เพราะฉะนั้น ในขั้นต้นตอนนี้นะครับยังใช้ระบบคือจองที่นั่งพร้อมกับจองอาหารเลย
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ว่าท่านอยากจะทานอะไร
อ๋อ
พี่นิดจองมายัง
มันจะได้ของสด
ส่วนใหญ่จองแล้วค่ะส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งใช่ไหมคะ
ผมก็จองมาแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เดินอยู่สองเมนูหลักนะครับก็คืออาหารฝรั่ง
สองเมนูค่ะ อืม
หรืออาหารไทยที่เราจะเสิร์ฟในแบบอาหารตะวันตก
อ๋
อ๋อ
ครับเพื่อที่จะให้
อค่ะ
เป็นกึ่งกึ่งฟิวชั่น
เวลาที่เรานำแขกชาวต่างประเทศมาก็อาจจะเป็นอาหารไทยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับเพื่อจะให้เขาได้
แต่ที่นี่มีข้อจำกัดหน่อยนะคะคือเลิกเร็วใช่ไหมคะสามประมาณสามทุ่มครึ่ง
เปลี่ยนรสชาติบ้าง ใช่ครับสามทุ่มครึ่งครับ
เอา
เท่านั้นเอง
ครับ
สามทุ่มครึ่งเลิก
ก็เลิกแล้วจะไม่มีดนตรีไม่มีคาราโอเกะอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเราต้อง
อ่า
<laughs> ไม่ต้องการความเจียวจ้าว
การให้ เป็นห้องอาหารเงียบๆสงบ
อ่ ให้เป็น VIP คลาสสิกนะ
ไปพบปะคุย
ครับ
คะเพราะฉะนั้นการแต่งกายนี่ก็คงต้อง
ก็
สุภาพเรียบร้อย
สุภาพเรียบร้อยก็คือ
อ่า กางเกงยีนเสื้อยืด
ไม่ได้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 
ยีนยืดรองเท้ายางรองเท้าแตะไม่ได้ครับครับ
ไม่ ไม่ได้เลยนะคะต้องให้เกียรติต้องให้เกียรติกับสถานที่นะคะ
<laughs> สะพายย่ามก็ไม่ได้
ครับ
เราโชคดีมากรันที่ได้
ใช่พี่ต้องขอบคุณพี่ลบมากเลยวันนี้นะครับ
มีโอกาสต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมากๆถ้าไม่มีพี่ตุ๋ยเราก็คงไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมสถานที่ที่สวยงามขนาดนี้นะคะ
ที่สวยงามแห่งนี้นะครับ ก็โอเคครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับรายการอรัญครบรสรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับถ้าท่านมีร้านอาหารร้านไหนแนะนำอยากจะให้เราเข้าไปพูดคุยด้วยหรืออยากให้เราเข้าไปชิมอาหารก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยครับเราคงจบเป็นเพียงเท่านี้ครับต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับพี่ลบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิกครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ห้องอาหารนี้เนี่ยจริงๆก็ต้อง เรียนว่าเป็นความฝันของนายทหารเด็กๆนะครับตั้งแต่ผมกับท่านผู้การทหารเรือ รับราชการเป็นนายทหารเด็กๆสมัยเรือเอกนาวาตรีนะครับแล้วก็มาเป็นจริงได้ก็ตอนที่ท่านขึ้นมาเป็นผู้การทหารเรือ
ครับ อ๋อครับ
นะครับท่านก็ให้ผมมาดูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะครับผมก็ศึกษาหาสถานที่จน ได้ที่นี่ครับก็เอามา ตกแต่งแล้วก็ดำเนินการจน